รถติดแล้วช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่เราจะตอบYouTube
เหรอ
พอตอบ YouTube เสร็จแล้วเราที่อ่านแล้วใช่ไหม
อธิบายมาอ่า
คือจะบอกว่าอยู่บนรถตอนนี้รถมันติดใช่ไหมเรากำลังจะไปทำงาน
อ่าฮะ
ในระหว่างที่รถเราติดเราก็ต้องใช้เวลาให้มีประโยชน์ก็คือเราจะ ตอบแฟนคลับที่น่ารักของเราทุกคนใน YouTube นะคะวันนี้ที่เราจะไปถ่ายนะคะ
อันนี้ทำเองใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ่ะเราตอบว่าไง
แล้วก็อันนี้แล้วก็
ต่อ
สนใจแป้งสั่งซื้อได้ที่ไหนคะราคาเท่าไหร่
อืมอย่างนี้นี่เอง อ่ะซูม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 
ซูม ขอบคุณนะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็ ขอบคุณนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ชอบให้เราแต่งหน้าอ่อนเนอะ
อืมอืม
แต่คือเราอะก็ชอบเรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าอ่อนบ่อยแล้วเราก็เลยแบบ
เออ
ทาสีปากอย่างเดียวเน้น
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินไม่ใช่อุตสา
เออ
อยากทราบว่าไฮไลท์ของอะไรคือปกติที่ขวัญใช้ไฮไลท์ก็จะเป็นคลิปแรกๆที่ขวัญโชว์ให้ดูนะคะแต่ว่าคือในวิดีโอในคลิปนี้จะเป็นไฮไลท์ตัวใหม่เป็น tester ตัวใหม่ต้องบอกว่า tester ตัวใหม่ของยูซี่ค่ะ
อ้าวที่ผ่านมาทั้งหมดลืมกดอัดว่ะ
จริงเหรอ
ว่า
เลิศค่ะ
อ่ะตอนนี้เรายังอยู่หน้าสดนะเพื่อนเพื่อนจะมาร์กน้องมาร์กหน้าก่อนไหม
มาให้ตัวอื่นตอบไปก่อนนะ นะคะ
อ่ะ ตอบเสร็จบอกคุณผู้ชมหน่อยตอนนี้เรากำลังทำอะไรไปไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายหนังสือค่ะ finale ของพี่ปลาจะเป็นชุดแต่งงานซึ่งขวัญสังเกตว่าชีวิตขวัญเนี่ยถ่ายชุดแต่งงานบ่อยมากบ่อยมากบ่อยมากแต่ดี
แต่ชีวิตจริง
ยังไม่มีใครมาขอเล
<laughs>
ย ก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราใส่ชุดแต่งงานก็ยังดีกว่าการที่เราแต่งงานบ่อยๆ
ซ้อม อืมเออเออเออ
เราก็จะรู้ว่าเราชอบใส่ชุดแต่งงานแบบไหนอะไรยังไง adapt ถูกใส่มาตั้งแต่อายุ 15 16
เนาะ
ตอนนี้ 30 ไปแล้ว 15 ปีผ่านไปก็ยังคงใส่ชุดแต่งงานอยู่ค่ะก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่าชุดแต่งงานมันเป็นความหมายที่สำคัญสำหรับผู้หญิงอะ
อืม
แล้วเราก็ต้องสวยถูกไหม
ถ้าแต่ง ถ้าสมมติได้มีคนมาขอจริงจะแต่งประมาณไหน
แต่งเรียบๆ
เนาะ
แต่ว่ายาวยาวแล้วก็ผ่านิดนึงผ่านิดนึงคืออีกนิดนึงถึงก้นไม่ใช่
อ่ะอีกนิดนึงไม่ได้ผ่านนิดเดียวแล้วอีกนิดนึงก็
อีกนิดนึงก้นไม่ใช่ก็ผ่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่บอกไอเดียหรอกเดี๋ยวคนอื่นแต่แบบเรา
เออ
ประเด็นแรกคือ
หาก่อน หาของที่จะมามาร์กหน้าก่อน
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ นี่อันนี้เราจะมามาหน้ากันนะคะ เนื่องจากรถติดมาก
อ่า
แล้วเราก็จะไปถ่าย wedding กัน
ใช้ของอะไรฮะเผื่อใครคนอยากรู้
ถ่ายแบบ ใช้ของขวัญค่ะ อันนี้ของใคร
อ่า
ของขวัญ
ซูมก่อน
เอาข้างหลังว่ะ ต่างประเทศอะขวัญจะเจอบ่อยมาก แต่ที่ไทยไม่ค่อยเห็นนะ อาจจะต้องแบบฝากคนกับพี่หรือฝากเพื่อนซื้ออะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดที่ไทยมีก็มาบอกขวัญด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนขวัญจะได้ตามไปด้วย จะเป็นแบบนี้ คอลลาเจน คือมือขวัญสะอาดนะคะ
โอ้โห
คนอย่าสงสัยเพราะว่านี่เราเพิ่งออกจากบ้านมาแล้วเราก็ยังไม่ได้หยิบจับอะไรกันเลย
หมาล่ะ
มาล้างมือแล้ว
อ๋ อ
นี่ทาหน้า แล้วเราก็จะนอนผึ่ง เพื่อให้คอลลาเจนซึมซับเข้าใบหน้าเรา แล้วพอเราถึง ที่กองนะคะ แล้วเราก็จะพร้อมทำงานเลย ตอนอยู่กองถ่ายก็ทำแบบนี้นะ ซึ่งตอนแรกๆไปทุกคนตกใจหมดเลยค่ะ เพราะว่าเรามาเฉพาะใต้ตาไป ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ แต่ดีนะอันเนี้ยคือแบบว่าหน้าเนอร์มันก็แบบ ถ่ายละคร แป้งเฟิงมันก็อยู่อะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช่
เพราะว่าตอนไม่ใช่อะไรหรอกเพราะตอนกลับมาแรงหมดไง <laughs> นอน ก็ต้องอาศัยช่วงนี้แหละบำรุง
ใช่ หัวถ่ายละครนี่เหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย เหนื่อยมาก ธุรกิจกองก็เหนื่อยมาก
จริง
พูดมาก <laughs> อุ้ยบอกว่า
ๆจริงๆแล้วเขาน่าจะออกกฎใหม่นะ
ออกกฎว่า
ค่าตัวธุรกิจกองเนี่ย ต้องเท่ากับนางเอก
เดี๋ยวให้เขาก็ไม่ต้องทำแล้วล่ะป่ะเพื่อน รอเราไปพูดจัดก่อนนะ
เออเออ
ตัดให้หมดทุกฝ่ายเลย
ตัดงบใช่ไหม
ตัดตัวเองออก
อ๋อ
เรียกออก นี่ จะบอกว่าอันเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเราออกมาเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าผิวเรานุ่มมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้งงว่าอันไหนหน้าอันไหนหลังวะเพื่อน
เหมือนกันแหละอัน
เพราะว่ามันไม่มันจะต้องมีลอกออก
เพื่อนอย่าเอาปากมาใส่ตาเอาตามาใส่ปากนะเพื่อน
ไม่คือมันนิ่มมากเราชอบ คือหน้าเราก็นิ่มเรามาเขาก็นิ่มด้วยเหมือนกันอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เย็นอ่ะชอบเดี๋ยวนะเราก็จะ ลอกคราบหน้าเรา นี่มันจะเป็นอย่างนี้
ปรากฏว่าลอกอันที่เขาให้ติดหน้าเอาทิ้ง
ร้อนอ่ะพี่ยุทธนะ
นี่
เฮ้ยทำไมเรามองไม่เห็นอ่ะ
มันปิดอยู่
ตลกอ่ะ
เออนี่ดีนี่ดี
การเป็นผู้หญิงมันไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องยากก่อน
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
อืม
นี่พอแปะอย่างนี้แล้วเหมือนฝาแฝดเลยอ่ะ
ฝาแฝดกับใคร
โบ๊ท
โอ้ย
<laughs>
ได้
นี่ค่ะ เราก็จะมาร์กหน้าอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยมันแนบติดหน้าดีเนาะ
ใช่มันแนบติดหน้าแล้วมันก็นุ่มด้วยแล้วที่สำคัญก็คืออย่างคนที่ถ้าเวลาอยู่บ้านนะคะสามารถใช้ครีมข้างในตัวที่เขาเหลืออยู่เนี่ยคือข้างในมันเหลือมากเลย
มาทาแขนทาขาให้เพื่อน
ใช่ทาแขนทาขา
เก็บจากตู้เย็นไว้เป็นครีมทาหน้าวันหลังได้ไหม
ไม่ได้เพื่อนนานไป แล้วก็ทาคอเพราะว่าคอจะเป็นส่วนที่คนเขาละเลยกันแล้วพอตอนแก่เนี่ย ศัลยกรรมได้หมดเลยนะคะดึงหน้าดึงตาดึงแก้มดึงหมด ดึงคอไม่ได้
โอ้โห
ดึงคอไม่เนียน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทาหลังมือทาหัวเข่าทาข้อศอกนะคะ
เออพอมาร์กหน้าแล้วสวยเลย มันดูหน้าเนียนดีอ่ะดูนวลๆอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะหน้าเพื่อนปกติเพื่อนไม่สวยหรอ
สวย มันจะไม่สวยล่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเราก็ทามือ
หน้าเหมือนโบ๊ทขนาดนี้
อันนั้นด่าเพื่อนนะ เนี่ยทามือทาข้อศอกนี่ขนาดขวัญอยู่บ้านขวัญยังทาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพอไปถึงที่กองสรุปไม่ต้องทำงานนะคะ
เนอะ
อ่านเหรอ อย่าให้ขำ
วันนี้ใครแต่งหน้าฮะวันนี้ เราจะติดดูช่างไว้ยัง
วันนี้
ลืม confirm ช่าง
ช่างแต่งหน้า ไม่ช่างแต่งหน้าคือพี่ จำได้ช่างแต่งหน้าคือพี่ชาดแล้วก็ ช่างทำผมก็คือพี่ต่อค่ะซึ่งสองท่านนี้นะคะก็ทำผมแต่งหน้าขวัญมาตั้งแต่ขวัญวัยเยาว์
ตั้งแต่50 ปีที่แล้วอ่ะตั้งแต่50 ปีที่แล้วอ่ะ
จะเกินไปที่เพิ่ง30แล้วขวัญก็จะตามทันพวกพี่ๆป้าๆเขาแล้วนะคะลุงๆอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่แก่หนีขวัญไปไหนเลยไม่รู้สตาร์ไปด้วยอะไรหน้าตึงอยู่เลยพี่ต่อ
โบ๊ท
พี่ต่อยิ้มอยู่ปะคะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะนอน นี่ให้ดูเพื่อนว่ารถมันติดขนาดไหนดูค่ะ
โอ้โหไม่ต้องไปแล้วเหมือนลานจอดรถบนทางด่วน อันนี้ทางด่วนนะจ๊ะ เอ็นเบาะแล้วจ้า
มีผ้าห่มอยู่ที่บ้านเป็น10 ผืนเลย
แต่
แต่ไม่เอามา
ไม่เอามา
เอามาเดี๋ยวที่มาร์กหน้า โอเค เดี๋ยวเอาแป้งมาให้
มานะมีคิวแล้ว
มีคิวแล้วจำขวัญได้ยัง
ซูมหน่อยซูมหน่อย
ซูมเก่ง
อันนี้จะเป็นเทคนิคการเขียนอายไลเนอร์ของพี่ชาตินะฮะ
สวยอะไรนะแต่งชาตินี้สวยชาติหน้าแต่งชาตินี้สวยชาติหน้า
แต่
ไม่แต่ง
สวยยันชาติหน้าดีกว่าไหม
แต่งชาตินี้สวยยันชาติหน้าแต่งชาตินี้สวยยันชาติหน้าแหมแค่ผิดตรงกลาง
เอ อสวยชาติหน้า
สวยถึงชาติหน้า
ไป
ไปไหนอ่ะ
รับ
ใส่
รับ
นี่นะคุณผู้ชม
ขึ้น ลงหนึ่ง
วิ่ง
สวยมาก
สวยเปลี่ยนค่ะ
มั่วกันใส่คอนแทคเลนส์แล้ว
อันนั้นหมดยังไม่ทานอันที่หมดฮอร์โมนข้างหน้ากับข้างหลังนี่
แต่ข้างหน้ายังไม่หมดอ่ะ
แล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังก็ใกล้แล้ว
เปลี่ยนชุดตรงไหนตรงนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนชุดตรงนี้แหละค่ะ
อ้าว ไม่มีห้องเหรอฮะ
ห้องมันอยู่ชั้น 3เดินไปไม่ถึงไกล
โอเค
ตรงนี้ไม่มีคนเลยมีแต่กระจก
ไป
จบไหมคะ
เอาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะ
ใช่
นี่คือที่เปลี่ยนชุดของคุณสามี
เขามีห้องให้เปลี่ยนค่ะแต่ว่า
ไม่เปลี่ยนเป็นคนเปิดเผย
ไกล ฮะ คุณแม่ไม่มา
ชั่น เอามุ้ย
อุ้ยลูก
โอ๊ย
อันนี้ใครให้คิวอ่ะ
เอาเกี้ยวมาดิ ก็เพื่อนนับอ่ะ
โดนนี่
มันมาตอนไหนก็ไม่รู้พี่ชาขอทิชชู่หน่อย
นี่แหละมันมาตามคิวนี่แหละ
จะฮัดชิวขอบคุณค่ะ
นะฮะ
มีคนคิดถึง
เฉย
อือฮึ มาสองเนี่ยใครเมาแน่เลยเนี่ยอันนั้นฝั่งนี้
อ่ะ
ใช่
เอ้ยฝั่งนี้สวย
สวยค่ะ
อ่ะ
สามฮัตชิวนั่นแหละ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเปลี่ยนชุดค่ะคนผมยาวอยากผมสั้นคนผมสั้นอยากผมยาวก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี
แต่งหน้าแล้วทำผมแล้วแล้วเราก็จะใส่
่
สีนี้
แว่น
เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้
ไปพร้อมค่ะ
อันนี
อ๋อ ข้างหน้าไม่ต้องแต่งแล้วล่ะ
้
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้ใช้อะไรเอ่ย
ต้นลิปอะไรเนี่ย
อันนี้ใช้ลิป UC Cosmetic ค่ะ
ชุดต่อไปเราจะมาใน UC Lipstick เบอร์
เบอร์9ค่ะ
แกะกล่องใหม่ๆเลย
อือฮึ ให้พี่ชาไปใช้เลย
อันนี้ซื้อ รอบที่สองแล้ว
<laughs> ให้เรื่อยๆค่ะให้เรื่อยๆ3 4 5 6หลายๆรอบ
ต้องให้พี่ชาติแต่ว่า
มาแล้วพี่ปลามาแล้ว
มาแล้ว
สวยจริงไม่ใช่ฉันไปหนัก
พี่ปาสวัสดีครับ
ยก ลูก
อะไรนะ
อ่า พี่ปามาแล้วเราจัดการเอง
ไหน
แต่หัวคู่นี้ได้ไหม
อ่า
สวยไหมพี่ปลา
สวยสินางฟ้าไม่สวยหรอก
เอาเข้าไป
เลยนี่ เสร็จไหมเหมือนตุ๊กตา
ช่างแต่งหน้าดีด้วย
โอ้หลู
ช่างผมดีช่างแต่งหน้าดีชุดดีเอ้ย